สวัสดีครับ มื้อนี้ก็จะมาปะท่อ ท่อแตกนี่ นี่ ให้รถดันดินถม รถเหยียบแตก นี่เอาตัดแบบนี้ นี่ ตัดแบบนี้มาสุบใส่ ทากาวแล้วสุบใส่ ตัดแบบนี้ สุบใส่ มันก็สิเข้ากันแกบพอดี แล้วก็เอาลวดมัดไว้ ลวดมัดไว้ เอาลวดมัดไว้ นี่แหละ ให้เอากาวมาใส่ มาเอามาทำ มาเฮ็ดกัน ได้ผลครับ ได้ผล อยู่ เพราะว่าเฮ็ดหม่องหนึ่งแล้ว เฮ็ดหม่องหนึ่งแล้วอยู่แล้ว มันมีมาแตกอีกหม่องหนึ่งนี่ มาอีก รถเหยียบ มาพี่น้องมาทากาว ทาตัวนี้นำ ทาตัวนั้นนำ ทากาว ทาให้ทั่วเลย ทากาวไปเรื่อยๆ แล้วก็ทาตัวนี้นำ ทาตัวนี้นำ ทาเบิดเลยนี่ เพราะว่าตัวนั้นมันอยู่ใต้ดิน เฮาอาจสิทาบ่ทั่ว เพราะว่าเฮาเหลียวบ่เห็น ทาบ่ทั่ว เฮาก็ต้องทาตัวนี้นำ ทาตัวนี้นำ ทาหลายๆ เลย ป๋องละ 20 บาท ทาเบิดเลย นี่แหละ มันก็สิหนีบ หนีบพอดีเลย กะว่าเฮา ว่าหนีบบ่แน่น เฮาก็เอาลวดมัดนำ ลวดมัดแต้เข้าไป ม้วนนะ ม้วนนะ ม้วนมัด ลวดมัด เพราะว่าท่อมันบ่กลม เพราะว่ารถเหยียบ เฮาต้องมัดลวด ลวดมัดเข้าไปพร้อม มัดจั่งซี้ละ มัดหลายๆ เลย มัดหลายเท่าใดแฮ่งดี เด้อพี่น้อง มัดแล้ว มัดแล้วพอดีนี่ นี่ มัดลวดหลายๆ จั่งซี้ล่ะ นี่ นี่คือแล้วแล้วนี่ มัดส่ำนี่ อยู่แล้วนี่ น้ำบ่มีซึมบ่มีรั่วเลย อยู่ดี นี่